ห้าประตูคู่ใจไปไหนขนของได้เยอะ
มาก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 
บัวบอกว่ามึงพูดหมดแล้วกูพูดอะไรไม่ได้แล้วตอนเนี้ย สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนัทสิจ้า
สวัสดีค่ะพบกับบุรไมบริวารสามสิบแปดอีกเช่นเคยนะ
สามแปดจริงไหม
จริงไม่เชื่อมาลองดิ
อ๋อ อ่ะมาโหลนะพี่น้องคุยกันเอาเองอ่ะวันนี้เอายาริสปีสิบแปดมาให้เปิดราคาขายให้หน่อยจ้า
สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น
ออกรถใช้เงินดาวไหมจ๊ะ
ศูนย์บาทพี่น้อง
ต่อไปนี้ข่อยสิบอกเข้ามาออกรถใช้เงินดาวไหมจ๊ะ จะเอาไปคิดเอาเองนะว่าฟรีดาวหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
อ่ะพี่น้องที่สำคัญนะ มีโปรส่วนลดให้อีก
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทจ้า
แล้วลูกค้าก็ไปผ่อนถูกๆตลอดสัญญาที่
หกพันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะ
แมนถือแห้งมันรุนๆเลย
เออ
ถูกปัญหานี่ฟรีดาว
ฟรีดาวพอ
ดาวจากแสนหนึ่งเนี่ย
อุ้ยค่างวดลดลงอีกสองพัน
ผ่อนเบาเหมือนปุยนุ่น
เออ เงินเหลือเฟือเหลือใช้เหลือเก็บ ไปพี่น้องอันนี้นะของเครื่องนะ สตาร์ทของเอ้ยสตาร์ทรถให้เบิ้งแล้วเครื่องนิ่งๆนะคะ แม็กที อี สามเจ็ดนะจ๊ะ
เอาขึ้นเลิศแท้ข้างในก็ไม่นะคะแปดหมื่นเก้านะคะ แล้วก็เป็นฟังก์ชันวิทยุเด้อระบบปรับแอร์ manual เกียร์ออโต้กุญแจก็จะเป็นรีโมทกระจกจะเป็นไฟฟ้าทั้งระบบเลยนะจ๊ะ นี่สวยมาก
เออสะดวกสบาย
ใช่ให้เบิ่งข้างหลังจังเลย
รถสมัยนี้นะพี่น้องทุกอย่างเป็นระบบไฟฟ้าสมัยตะกี้นี่เป็นมือหมุนเนอะเด้พี่น้อง
ดีบ่ดี
เออ ดีอยู่ เออ มันมันบ่เมื่อย
แมนก็ด้านหลังนะคะเบาะสามารถพับลงได้ใส่ของได้เยอะมากเลยนะคะ ใครที่สนใจอยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ ให้ใบบัวฝากช่องทางการติดต่อหน่อยจ้า
ครับผมสำหรับ เอฟ ซี นะคะที่ติดตามเราสองคนนะคะ ดูมานานแล้วจอบจอบอยู่หันละแต่บัดนี้เจอรถถือใจบัดนี้อยากบ่อนบัดนี้ลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านล่างทางมาโทรมา
ต่างจังหวัดรับแจ้งที่
ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้าน
รับรถแน่นอน